สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 พฤษภาคม 2568 สำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าว เมื่อว้าแดงก่อการใหญ่ แต่ไทยคิดการเล็กนะครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับทางต้นแม่น้ำกกนะครับ ที่ส่งผลให้แม่น้ำกกไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามีทางทหารว้าแดงเขาขุดเหมืองอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ทางการจีนนั้นกดดันให้กองกำลังโกก้างหรือ MNDAA ถอนตัวออกจากเมืองล่าเสี้ยว ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของรัฐฉานเหนือประเทศเมียนมา ภายหลังจากที่ทหารโกก้างบุกยึดเมืองนี้ไว้ได้ หลังเปิดปฏิบัติการ Operation 1027 เมื่อในวันที่ 27 ตุลาคม 2566 นะครับ Operation 2017 เป็นปฏิบัติการโจมตีกองทัพพม่า ซึ่งเป็นความร่วมมือกับกองกำลังพันธมิตรชาติพันธุ์ ในนามสามกลุ่มนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทหารตะอาง TNLA และทหารโกก้าง MNDAA รวมถึงทหารอารากัน AA นะครับ โดยมีเงาทะมึนของกองกำลังแห่งสหรัฐว้า หรือ UWSA อยู่เบื้องหลังนะครับ ในการโจมตีทหารพม่าเหล่านี้นะครับ มีทหารว้าแดงคอยสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ กำลังพลนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นกำลังพลก็จะไปสวมใส่ชุดนะครับ กลุ่มกองกำลังเหล่านี้แล้วเข้าสงครามด้วยกันนะครับ Operation 1027 นะครับ เป็นปฏิบัติการโจมตีกองทัพพม่า ซึ่งเป็นความร่วมมือกับกองกำลังพันธมิตรชาติพันธุ์ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างทางการจีนกับพลเอกมินอ่องหล่าย ผู้นำ SAC หรือสภาบริหารแห่งรัฐ ยังไม่ดีนักนะครับ ดังนั้นจึงมีข่าวบางกระแสระบุว่า รัฐบาลปักกิ่งซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่ของทหารว้าก็รู้เห็นเป็นใจกับปฏิบัติการโจมตีกองทัพพม่าในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นน่ะ ทางการจีนนะครับ อาจจะอยู่เบื้องหลังอันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าทางการจีนนั้นไม่พอใจทหารพม่านะครับ ที่ทางการจีนอยากให้ทหารพม่าปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่เล้าไก่นะครับ ซึ่งในพื้นที่เล้าไก่ก็มีทหารพม่าประจำการอยู่ในขณะนั้นนะครับ ทางฝ่ายกลุ่มสัมพันธมิตรนะครับ สามารถยึดพื้นที่ทางทหารของกองทัพพม่าและพื้นที่ต่างๆ ไว้ได้จำนวนมาก รวมถึงเมืองล่าเสี้ยว ซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานทหารระดับภูมิภาคของ SAC และกลายเป็นโมเดลนะครับ ให้กองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ในพม่าดำเนินการในลักษณะเดียวกัน จนทำให้รัฐบาลทหารพม่ากลายเป็นรัฐล้มเหลวที่ไม่มีอำนาจบังคับในพื้นที่ปกครองของรัฐบาลพม่าเองในภูมิภาคต่างๆ นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ภายหลังทางการจีนบรรลุข้อตกลงกับมินอ่องหล่ายนะครับ นอกจากกดดันให้กองกำลังโกก้างคืนเมืองล่าเสี้ยวให้รัฐบาลทหารพม่าแล้ว จีนยังกดดันให้กองกำลังกองทัพตะอาง TNLA ถอนตัวออกอีกหลายๆ พื้นที่ที่สามารถยึดครองจากทหารพม่าเช่นกันนะครับ อย่างเช่น เมืองหนองเขียว เมืองจอกเม เมืองสีป้อ เมืองกุด เมืองมิด เมืองน้ำสั่นนะครับ โดยใช้เมืองคุนหมินเป็นพื้นที่เจรจานะครับ แต่ แต่การเจรจากันไม่สามารถหาข้อสรุปได้นะครับ แต่ทั้งหมดสะท้อนอิทธิพลของจีนที่เล่นไพ่หลายหน้าเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองตัวเองทั้งนั้นนะครับ ทางการจีนนะครับมีอิทธิพลเหนือกองกำลังว้าและกองกำลังสามพี่น้อง เพราะว่ากองกำลังเหล่านี้ต้องพึ่งพาอาศัยจีนนะครับ ซึ่งมีชายแดนติดกัน โดยเฉพาะกองกำลังว้า ซึ่งเป็นพี่ใหญ่ตัวจริงของกลุ่มพันธมิตรนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ส่งอาวุธให้กองกำลังกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ในพม่า ในขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับ กองกำลังว้าก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์ไว้กับกองทัพพม่าอยู่นะครับ จริงๆ แล้วกองกำลังสหรัฐว้าหรือ UWSA นะครับ คิดการใหญ่มานานนะครับ โดยต้องการสถาปนาพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสาละวิน เป็นสหรัฐว้าใต้นะครับ ซึ่งเป็นรัฐเดี่ยวนั่นเองนะครับ ภายหลังการสูญสิ้นอำนาจของขุนสาและกองทัพเมืองไตเมื่อปี 2539 นะครับ กองกำลังว้าได้เข้ายึดพื้นที่รัฐฉานใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่ติดกับชายแดนไทยในสามจังหวัดภาคเหนือของไทย คือแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ ซึ่งได้มีการอพยพชาวบ้านที่เป็นชาวว้านับแสนคนจากทางตอนเหนือมาอยู่แทนกลุ่มชาติพันธุ์เดิมนะครับ ที่ต้องถูกถอนรากถอนโคนออกจากแผ่นดินของตนเองนะครับ จากกองกำลังขนาดย่อมนะครับ ของกองกำลังว้าใต้นะครับ ได้เติบโตใหญ่ขึ้นตามลำดับ เพราะว่าทหารว้าหารายได้เก่งนะครับ โดยไม่คำนึงถึงวิธีการตั้งแต่ผลิตยาเสพติดป้อนสังคมไทย และยังใช้ประเทศไทยเป็นประตูไปสู่ตลาดโลก โดยทางการไทยทำได้เพียงสกัดจับ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ผ่านมาแล้วกว่า 20 ปี ปฏิเสธไม่ได้ว่าขบวนการค้ายาเสพติดได้แทรกซึมอยู่ในโครงสร้างอำนาจของระบบราชการไทย ที่หมู่บ้านสันติสุข อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย มีการลากสายเคเบิลยาวกว่า 10 กิโลเมตร จากชายแดนไทยข้ามไปยังฐานปฏิบัติการทางทหารว้าในฝั่งพม่า โดยมีทางการไทยยอมว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย และไม่คิดสืบหาต้นตอหรือขยายผลนะครับ ทหารว้าอนุญาตให้คนจีนเข้ามาตัดไม้บริเวณชายแดนและปลูกยางพารา ข้าวโพด โดยผลประโยชน์ทั้งหมดส่งเข้าสู่ประเทศจีนเช่นเดียวกัน การทำเหมืองแร่ต่างๆ ที่ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงมาตรฐานใดๆ เพียงแค่ตักตวงผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองก็พอนะครับ ก็ตามที่ทุกท่านได้เห็นข่าวนะครับ ในแม่น้ำกกก็มีแต่สารลงไปนะครับ ซึ่งทำให้น้ำเหล่านี้ไม่ปลอดภัยนะครับ แม่น้ำสายก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าต้นน้ำสายก็ถูกทางการจีนเขาทำเหมืองเช่นเดียวกันกับแม่น้ำกกนั่นเองนะครับ ธุรกิจผิดกฎหมายอื่นๆ นะครับ ที่บ่อนการพนัน ขบวนการค้ามนุษย์ และต้มตุ๋นทางออนไลน์ต่างๆ ปักหลักอยู่ในเขตอิทธิพลของว้าใกล้ชายแดนไทย โดยที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยไม่เคยมีมาตรการใดๆ ออกมากำราบนะครับ ขณะที่รัฐบาลทหารพม่าก็รู้เห็นเป็นใจกับกองกำลังว้า เพราะว่ามีการแบ่งปันผลประโยชน์ให้กันลงตัวนะครับ ที่สำคัญนะครับ กองทัพพม่าได้อาศัยทหารว้าในการดูแลพื้นที่ เพราะทำให้ทหารไทยและกองกำลังไทยใหญ่ใต้สภากอบกู้รัฐฉาน หรือกองกำลังเจ้ายอดศึก RCSS SSA ถูกตีกรอบ รวมถึงถูกรุกด้วยทหารว้าอย่างต่อเนื่องในช่วง 30 ปีที่ผ่านมานะครับ ทางการจีนนะครับ ต่างก็ทราบสถานการณ์ดี เพราะว่าคนจีนได้ผลประโยชน์มหาศาลในพื้นที่ของทหารว้า และเชื่อว่าทางการจีนเองก็ต้องการให้กองกำลังทหารว้าเป็นมือเป็นไม้ในการพิทักษ์ผลประโยชน์ของตัวเองในรัฐฉานด้วย แม้ด้านหนึ่งของทางการจีนนะครับ จะพยายามทำให้โลกเห็นว่ามีการจับมาเฟียจีนออกนอกประเทศ กลับไปลงโทษในประเทศ แต่ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ จีนก็สนับสนุนให้คนเทาๆของตัวเองออกมาหากินแบบผิดกฎหมายในประเทศย่านนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่อ่อนแอด้วยกฎหมายนะครับ ในพม่านะครับ ในลาวนะครับ ในกัมพูชาก็เช่นเดียวกัน ก็มีเยอะมากนะครับ ปัจจุบันกองกำลังว้านะครับ กลายเป็นกองทัพขนาดใหญ่รองจากกองทัพพม่า โดยมีโรงงานผลิตอาวุธเป็นของตัวเอง จนขาดความยำเกรงต่อกองทัพไทยและรัฐบาลไทย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงเป็นรูปเป็นธรรมในหลายกรณีนะครับ กองกำลังทหารว้านะครับ ได้ขยับฐานปฏิบัติการทางทหารลุกล้ำเข้ามาในเขตประเทศไทยอย่างน้อยเก้าจุด แม้ทหารไทยนะครับ บางหน่วยงานพยายามเจรจามาพักใหญ่นะครับ แต่ทหารว้ากลับไม่สนใจและโยนให้เป็นเรื่องของทางการทหารพม่า ทั้งๆที่ในความเป็นจริง เวลานี้ทหารพม่าเป็นเพียงแค่ผู้อาศัยอยู่ในเขตอิทธิพลของว้ามากกว่านะครับ แม้ว่าปัจจุบันทหารว้านะครับ ยอมรื้อถอนและขยับฐานทหารออกไปจากหนองหลง ในอุทยานห้วยน้ำดัง แต่ก็ยังมีเหลืออีกหลายจุดที่ทหารว้ายังคงยืนยันปักหลักตั้งฐานทหาร โดยเฉพาะที่ดอยหัวม้า ซึ่งเป็นต้นแม่น้ำลางนะครับ เป็นเส้นเลือดใหญ่ของชาวปางมะผ้า ซึ่งประชาชนต้องตกอยู่ในภาวะเสี่ยงนะครับ กรณีการเปิดหน้าดินในวงกว้างเพื่อการทำเหมืองทองและเหมืองแร่ต่างๆ บริเวณต้นแม่น้ำกกและต้นแม่น้ำสายในเมืองสาด รัฐฉานใต้ จนทำให้กลายเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่น้ำท่วมโคลนถล่มในอำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย รวมถึงบางส่วนในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเดือนกันยายนในปี 2567 สะท้อนให้เห็นถึงความเหิมเกริมและไม่เกรงใจกันเลย ไม่สนใจกันเลยนะครับ ทุกวันนี้สายน้ำกกและสายน้ำสายนะครับ ถูกเติมสารโลหะหนักเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการทำเหมืองแร่ในเขตอิทธิพลของทหารว้า ไม่ว่าเป็นข่าวโด่งดังแค่ไหน แต่ทหารว้าก็ไม่เคยสนใจ เมื่อทหารไทยประสานไปก็บอกว่าให้ไปคุยกับรัฐบาลทหารพม่า แต่พอถามรัฐบาลทหารพม่าก็บอกว่าไม่มีอำนาจสั่งการในพื้นที่ ให้ไปคุยกับทหารว้านะครับ ที่น่าเป็นห่วงคือรัฐบาลไทยและหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับ ยังมีข้อมูลการทำเหมืองแร่และกองกำลังทหารว้าน้อยมาก ทั้งที่พลเมืองไทยเรือนแสนกำลังเดือดร้อนจากสารพิษที่เจือปนมากับน้ำกกและน้ำสายนะครับ ขณะที่รัฐบาลจีนสามารถแผ่แสนยานุภาพผ่านกลุ่มกองกำลังกลุ่มติดอาวุธมาถึงชายแดนไทยทางภาคเหนือและตะวันตก แต่แสนยานุภาพของรัฐบาลไทยกลับหดหายไปเรื่อยๆ จนติดลบเข้ามาในดินแดนของตัวเองนะครับ ในเมื่อรัฐบาลไทยนะครับเลิกเป็นเด็กดีของรัฐบาลจีน เหมือนยุคที่ยังต้องจิ้มกล้อง แล้วทำไมถึงไม่อ้อนวอนจักรพรรดิของโลกหรือโอรสแห่งสวรรค์ให้ช่วยปัดเป่าภัยร้ายจากกองกำลังว้าไปเลยนะครับ ในเมื่อทุกวันนี้ประเทศไทยก็เสมือนมณฑลหนึ่งของจีนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทางการว้านะครับ ก็มันมีอะไรซับซ้อนมากๆ นะครับ รวมถึงอิทธิพลของว้านะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐฉาน หรือว่าที่ติดกับไทยในตอนนี้นะครับ ทางทหารว้าเข้ามามีอิทธิพลอย่างมากนะครับ และมาทำลายป่าไม้นะครับ ปลูกยางพาราเพื่อจะส่งกลับไปยังจีนนะครับ รวมถึงทำเหมืองทองต่างๆ ขุดเหมืองต่างๆ นะครับ จนทำให้แม่น้ำกกไม่ปลอดภัยและแม่น้ำสายไม่ปลอดภัยนะครับ มีสารต่างๆ ทำให้สัตว์ที่อยู่ในน้ำก็เป็นโรคไปด้วยนะครับ ชาวบ้านไม่กล้ากินปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำกกและในน้ำสายนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ